สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามายามเบ็ดครับ เบ็ดคันใส่ไว้ 30 หลัง กับไส้เดือน ร่วมกันครับ ติดตามครับพี่น้อง มันสิมีปลาให้พี่น้องเบิ่งบ่ มาลุ้นนำกันครับ มาลุ้นนำกัน ผมก็ใส่ขึ้นไปพู้น นำคลองไปครับ ฝนก็ตกรินบาดเนี่ย <laughs> เป็นคลองครับ ลุ้นครับ หลังแรกเป็นจั่งใด หลังแรกเงียบครับ หลังแรก ที่สอง อู้ หลังนี่หมูบครับ หลังนี่หมูบ หมูบปลายังน้อนี่เนาะ ลุ้นกันครับพี่น้อง อู้ ปลาดุก ปลาดุกครับ ปลาดุก ปลาดุก เดี๋ยวมาพี่น้อง อ้าว ดุกใหญ่ ดุกใหญ่ครับ ดุกนา ดุกนา นาใหญ่ ดุกนาใหญ่ โอ้ เหยียบขี้ดิน เหยียบขี้ดิน โอ้ เข้าเต็มๆ เลย อ้าว ครับ ตักกอกก่อน ปลดครับ ปลด ใส่ถุง โอ้ เข้าคักเข้าเนี่ย อ้าว หยุด หยุด นา ดุกนา โอ้ เข้าคักเข้าเนี่ย โอ้ บักใหญ่ บักใหญ่ มาแล้ว มาแล้ว เอ้า ดิ้นดีแท้ปะ โอ้ย เงียง เงียง หยุด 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 เอาครับ อ้าว ครับ ใหญ่เลย ดุกนา ดุกนาใหญ่ มันๆ นะครับพี่น้อง มันๆ ถุงครับ ใส่ถุง ครับ มันแล้ว มันแล้ว พอได้ไปอยู่ไปกิน ให้พี่น้องเบิ่ง ฝนก็ตกรินบาดเนี่ย ต้องไปเอาฮ่มแล้ว ไปเอาฮ่ม กอกเปียกครับ กอกเปียก เอา ได้ฮ่มเดี๋ยวบาดเนี่ย เตรียมฮ่มมานำอยู่ครับ <laughs> ครับ ไป ลุ้นต่อครับ กล้องบ่เปียกแล้ว ตกริน โอ้ บรรยากาศยามมื้อเช้า กบก็เงียบปิด เงียบปิดเลย บดนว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 ดเนี่ย กบก็เงียบปิดครับ คือเขียดอีโม่นะ กบเงียบ ไปลุ้นต่อไปครับพี่น้อง มีโตมีแต้มให้พี่น้องเบิ่งบ่ ได้ไปอยู่ไปกินบ่ ตกรินยามมื้อเช้า โอ้ บรรยากาศ โอ้ย ลม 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 ครับ ย่างครับ ย่าง ไกลเติบ ใส่บ่ได้ครับ มีแต่ป่าไม้ ฮกคัก ลุ้นนำกันพี่น้อง อยู่นี่สี่หลัง ถืกจักโตบ่ ได้แต้มนะแม่ ให้พี่น้องเบิ่ง ไปอยู่ไปกินเนาะพี่น้องเนาะ ทางมันขุดไม้ก็เล็ม ใส่หม่องละหน่อย แต่ละทางลงอะ นวด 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 เรียบร้อย โอ้ย ใหญ่ไหม โอ้ย ใหญ่ ลุ้นครับพี่น้อง ลุ้นกัน โอ้ย เงียบปิด โอ้ หลุดซื่อ อ้าว มีแต้มแล้วครับ มีแต้มแล้ว หลังนึงจมหายไปเสียละบัดนี้ โอ้ครับ ไปแล้ว เอา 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 มัดไปอย่างดี แก้เสียกันครับพี่น้อง อูบแล้ว ค่อใหญ่มา พี่น้อง ค่อใหญ่ โอ้โห โอ้โห อ๊บ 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 มาแล้วครับพี่น้อง นี่ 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 ค่อใหญ่ครับ ได้อยู่ครึ่งกิโล ตัวเนี้ย เดี๋ยวตั้งกล้องนะครับ ตั้งกล้องก่อน โอ้ ตั้งกล้องครับ ตั้งกล้อง ถุงใส่ก่อนครับ ถุง อ้าว ตื่นเต้น ตื่นเต้น อ้าว มาแล้วครับ ดุกตัวหนึ่ง ปลาค่อตัวหนึ่ง สองแต้ม เออ เข้าบ่ตา หลุดยากอยู่ครับเนี่ย <laughs> โอ้ มา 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 ขออนุญาตใส่ถุงครับ นี่ ค่อใหญ่ ใส่ถุงครับพี่น้อง อึ๊บ อ่ะ แต้มแล้ว โอ้ หลอดเบิดสุดหลังเลยใช่ปะ หลอดน้ำเนี่ย คันหนึ่งหายเลยพี่น้อง คันหนึ่งไปจังไดล่ะ ปลากินได้ ปลาดึงไปทางไหนเนาะ บัดนี้เนาะ ใส่ไว้ดีแล้ว นี่หลอดมันสุดหลัง หลังนี่บ่เห็นเลยครับนี่ โอ้ย จมหายไปเสียแล้ว ตาย ตาย ตายแล้ว ปลาลากไป ดินทรายมันเสียบบ่อยู่ครับพี่น้อง ปลาลากไปที่จังได้เนี่ย แย่แล้ว ปลาดุกใหญ่ ปลาค่อใหญ่เนาะ ลากไปเนาะ อ่ะ ลุ้นต่อครับพี่น้อง ลุ้นต่อ อันถอนผมก็หาบ่เห็น อ้าว หลังนี้ หลังนี้ก็โดนครับ หลังนี้ก็โดน ฝนก็ตกริน โอ้ ปลาค่อใหญ่ เหยื่อกบครับ เหยื่อกบ อึ๊บ อึ๊บ ตาย ตาย โอ้โห เหยื่อลูกกบน้อย ตายเลย มันก็บ่มีหยังของ โอ้ย ทางท่านครับ โอ้ ตัวบักใหญ่ ตายซับ <laughs> บ่เป็นหยังครับ ตาย คืนบ่ได้ยามแล้ว ฝนตก กลับบ้านเลยครับพี่น้อง โอ้ ใหญ่บักใหญ่ ใหญ่เลยครับพี่น้อง โอ้ ได้ยามคืนเกี่ยว บ่มีหมู่ยาม ฝนก็ตก ตกรินบ่เซาอยู่ อย่างเลิกตัวเดียว เอา มาแล้วครับ สามแต้มแล้ว หลังหนึ่งถอนนะ นี่ครับพี่น้อง ได้อยู่ดอก 6-7 ขีดตัวเดียว ใส่ถุงครับ ใส่ถุง สามแต้ม เดี๋ยวจะรวมสรุปให้พี่น้องเบิ่งอีกทีหนึ่งครับ ยามแล้วก่อนครับ ไปครับ ลุ้นต่อไป 30 หลัง อ่ะ ผมบ่เอาแล้ว หลังนี้บ่มี หลังนี้เงียบ ลุ้นต่อไปครับพี่น้อง ลุ้นต่อไป หลังนี้คือบ่ได้ใส่สูง ป่าหญ้าฮกครับ เบิ่งทำเลครับ โอ้ย ป่าหญ้าฮกเป็นแต่ใส่ปลาไหล กว้างมีแต่ป่าหญ้าฮกๆ มีแต่ขว้างครับ เป็นร่องเป็นร่อง หลังนี้เป็นจั่งใด เงียบครับ หลังนี้เงียบ ค่อใหญ่วัดนวบนวบนวบอยู่บ่ ค่อใหญ่ ปลาค่อใหญ่ นี่เป็นจั่งใด นวบบ่ เงียบอยู่ อ่ะ ลุ้นต่อไปพี่น้อง ยังอีกบ่กี่หลัง ไป 30 หลัง นี่หม่องสิใส่ครับ มันฮกหลาย เป็นจั่งใดเนี่ย บ่ยวบยวบแน่เนี่ย เงียบเพื่อนครับ ก็เงียบ ทางนี้ก็เงียบ ใส่จุ่มกันเลยครับ บ่มีหม่องใส่ ปลาขึ้นไปอยู่สูงเบิดบ่ อยู่ข้างล่างบ่มี เงียบครับ กบน้อยกับไส้เดือน ใส่ไปนำกัน <laughs> มีหม่องใส่ ปลาดุกที่แม่นว่ากบกินเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ยังอยู่ ยังบ่หลอน เงียบปิด ฮะ มันต่อไป ลุ้นต่อไปครับพี่น้อง โอ้ นี่คือขึ้นมาอยู่สูงเนี่ย ปลาดินขึ้นมาอยู่พี้บ่ หลังนี้ก็เงียบ อ่ะ ลุ้นต่อไปครับพี่น้อง เหลืออีกบ่กี่หลังแล้ว ทึด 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 บ่ได้เพิ่มจักแต้มอ้อ หว่านปลากิน กบยังอยู่ <laughs> กบตัวใหญ่หลาย ปลาบ่กล้ากินบ่ ฝนก็ตกดีครับ อ้าว สองหลังสุดท้ายแล้วเด้อ ไปลุ้นได้แต้มจักแต้มนี่เปียงเพิ่มกัน เพิ่ม เพิ่ม บุกจุดกูด พี่น้อง ไปแล้ว อยู่บ่ อยู่ อยู่ครับพี่น้อง อยู่ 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 ตั้งกล้องกันพี่น้อง เห็นนะกล้อง เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ขึ้นไหม ว่าไงล่ะครับ ผมว่า ลุ้นกันพี่น้อง มาลุ้นกัน อ้าว ใจเย็น โอ้ย ตกน้ำ ตกน้ำ โอ้ย อยู่เด้อ อยู่ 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 อ้าว อยู่ครับ อยู่ อยู่ ขึ้นโคกก่อนครับ ขึ้นโคกก่อน อ้าว ใส่สวยๆ ครับ ขาวโบ๊ะ ขาวเบ้าตา เออ 6-7 ขีดแล้วครับนี่ โอ้ ใส่งามอยู่ กบน้อย กบน้อย น้อยทำงาน อย่าตั้งกล้องครับ ใส่ถุงครับ ใส่ถุง รุ่น 6-7 ขีด รุ่นเดียวกันเลยครับเนี่ย ว่าสามตัว มาหมานหมานแล้ว ใส่ถุง เทให้พี่น้องเบิ่งอีกทีหนึ่ง สรุปผลงานครับ หลังสุดท้าย สุดท้ายอีหลี เบิดแล้วครับ เบิดแล้ว หลังสุดท้ายอีหลีตัวเดียว มันหมาน เดี๋ยวเบิ่งผลงานให้พี่น้องเบิ่ง เทิงโคกสูงอยู่ดอก <laughs> เตียนลงกับมาคุบซอยกันเด้อพี่น้อง สี่แต้ม หายไปหลังหนึ่ง อ้าว ปลาดุกบ่อนเสียไปไส มาพี้ มาพี้ ปลาดุกอะ เหยื่อไส้เดือนได้ปลาดุกตัวหนึ่ง อ้าว เห็นป่ะพี่น้อง ไซส์เดียวกันเลยครับ สามแต้ม สี่แต้ม เหยื่อลูกกบกับไส้เดือนนะครับเด้อ ว่าหมานเนี่ย ได้อยู่ได้กินแล้วครับ เอา บืนไปแล้ว ปลาดุก ปลาดุก หลังหนึ่งถอน เดี๋ยวผมจะไปหาอีกอยู่ มันเป็นดินทรายครับพี่น้อง เป็นดินทรายถอนไปเลย หม่องถืกปลาค่อ รุ่นเดียวกันเลยครับ 6-7 ขีดนี่ ปลาค่อสามแต้ม ฝนก็ตกรินครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่เข้ามารับชม ผมก็เป็นน้องใหม่ ฝากพี่น้องติดตามนำแหน่เด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ เบิ่งคลิปหน้าผมก็สิมาใส่ไมค์ถ่ายพี่น้องเบิ่งอีกเด้อครับเด้อพี่น้อง ช่องใหม่ฝากติดตามนำครับ ขอบคุณครับพี่น้อง